สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อาบน้ำแล้วกับลูกพี่น้องเอ้ย อาบน้ำกับน้องมานามาเรียบร้อย อาบน้ำแล้วครับ ก่อนสิเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำสู่เพิ่นกินนี่ก็ บ่าวเพชรได้มาพูดคุยกับพี่น้องก่อนเด้อพี่น้อง เออ วาดนั่นนะลูก หากระดาษวาด บ่ให้เล่นมือถือพี่น้อง เพิ่นก็เลยจะหากระดาษวาด กลับมาฮอดเฮือนแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่ก็มีพี่มีน้องให้กำลังใจหลาย คลิปกินข้าวเมื่อคืนนี่พี่น้องก็เป็นห่วงน้องมานาเนาะ ข้อยขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องให้กำลังใจ เฮาเฮ็ดคลิปมาเห็นพี่เห็นน้องฮักลูกฮักเต้าฮักครอบครัวเฮา เฮาก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เพิ่นพิมพ์มาก็ย้อนเพิ่นเป็นห่วงนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นย้านน้องมานาเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้เนาะ เพิ่นเป็นห่วง เพิ่นก็ถามบ่าวเพชรมาก็หลายคอมเมนต์อยู่ ก็เลยเอามาเว้าพูดคุยกันพี่น้อง ก่อนจะไปเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำสู่เพิ่นกินเนาะ ส่วนเพิ่นก็บ่ได้อยากหยังหลายดอก เพิ่นก็ต้มไข่กับเพิ่นล่ะ หมูปิ้งอันนั้นอันนี้ก็จะกิน ก็เป็นบางเทื่อเนาะลูกเนาะ แต่ตอนเช้าสิ่งที่แน่ๆ นางตื่นมานางจะบอกต้มไข่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พอดีไข่ในตู้เย็นก็มี พอมาพ่อก็มาล้างตู้เย็น เพราะว่ามันเป็นตู้เย็นน้อยนะ มันเป็นแบบ มันบ่ได้ละลายน้ำแข็งในตู้มันเองนะ เฮาก็ต้องกดปุ่มกดหยังเอา น้ำแข็งมันขึ้นหลายเนาะ คนบ่อยู่เนาะ ล้างน้ำแข็งล้างหยังมัน นั่นไงลูก กระดาษเอาไปวาด เอามาเข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง ก็ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ ที่พี่น้องให้กำลังใจเด้อพี่น้อง เทิงทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทย ขอบคุณหลายครับ เอา บ่าวเพชรก็จะมาพูดคุยกับพี่น้อง ความรู้สึกนึกคิดของบ่าวเพชรเนาะ ที่มีต่อพี่น้อง ที่พี่น้องพิมพ์มาเนาะ บางคนก็ว่า ทำไมเมียถึงกล้าปล่อยลูก อย่าไปชนกล้องพ่อลูก อยากเล่นใกล้ๆ ขาของเรา บางคนก็บอกว่า ทำไมถึงกล้าปล่อยลูกไปกับพ่อ ไม่กลัวลูกอดตุ้ยเลยนะพี่น้อง หรือว่าอดตายนะพี่น้อง สงสารน้องมานาคัก พ่อเป็นแบบนั้นทำไมถึงกล้าปล่อยลูกไปกับพ่อ โน่นนี่นั่นพี่น้อง จั่งยกตัวอย่างเมื่อคืนนี่ก็กินข้าวเนาะ พ่อก็พาไปซื้อมากินข้าว มาดึกแล้วก็บ่ได้พาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ พ่อก็เลย ก็เพิ่นเป็นห่วงเด้อพี่น้อง ข้อยบ่ได้ด่าเพิ่นเด้อ ข้อยตอบเพิ่นพี่น้อง คนเฮาใหญ่แล้วพูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เครียดได้ขมให้กัน ข้อยยิ่งดีใจขอบคุณที่เพิ่นมาคอมเมนต์ เป็นห่วงลูกข้อย เข้ามาเบิ่งชีวิตของครอบครัวข้อยเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ จากใจเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมาก็หวังให้พี่ให้น้องมามีปฏิสัมพันธ์กันเนาะ มาพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น อันใดดีข้อยก็นำไปปรับปรุง อันใดบ่ดีข้อยก็มองข้ามเนาะพี่น้องเนาะ การบล็อก การลบ การปิดคอมเมนต์มันบ่แม่นทางออก บางคนพี่น้องก็บอกว่าปิดคอมเมนต์ไปเลย บ่าวเพชรบ่เคยปิดพี่น้อง นอกจากยูทูบเพิ่นปิดเองเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยบ่เคยปิดนอกจากยูทูบเพิ่นปิดเอง ข้อยมีแต่ให้พี่น้องมาแสดงความคิดเห็นเนาะ เอ้า ข้อยก็อยากแสดงความรู้สึกของข้อยเนาะ ต่อคลิปเมื่อคืนนี้ เพิ่นก็ว่าเป็นหยังคือกล้าปล่อยลูกมากับพ่อ บ่ย้านอดตายเด้อ ยกตัวอย่างคลิปเมื่อคืน ไหนว่าบอกลูกชอบกินเส้นมาม่า แต่พ่อก็กินเองหมดเลย หรือว่าบ้านเฮาก็ฮ่วมกิน ย้านบ่ได้กิน แย่งลูกกินจนอิ่ม ลูกบ่ได้กินหยัง ลูกกินแต่ไส้กรอก พี่น้อง อันที่สองก็ว่า ฝากบอกว่าลูกน่ะกวน แต่ไม่เห็นมานากวนเลย มีแต่พ่อนั่นแหละหวงกินหวงอยู่ เป็นเพราะอย่างนี้แหละ คนเขาก็เลยด่ากล่าวว่าเนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง พี่น้องด่ามาข้อยก็ คันข้อยผิดข้อยยอมรับเอา ข้อยบ่ได้เคียดแค้น บ่ได้ฮ้ายพี่ฮ้ายน้องดอก ข้อยแฮ่งดีใจพี่น้องมาเล่นนำข้อย มาคอมเมนต์มาเล่น อยากว่าหยังข้อยว่าโลด ว่าแต่คันข้อยห้ามได้ข้อยอยากห้าม แต่ว่าอย่าว่าให้ลูกข้อยเท่านั้นล่ะ เพราะว่านางว่าไผบ่เป็น นางเป็นเด็กน้อยบริสุทธิ์ นางยังบ่เคยด่าไผ นางก็เล่นตามประสา นางก็ คันเว้าความจริงอะ นางก็สมาธิสั้น นางก็เป็นไปตามสภาพของนาง ขนาดผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ที่มีจิตใจดี ผู้ใหญ่ที่คิดบวกนะ เขาก็สิสงสารเด็กน้อย เขาก็มีแต่สิให้กำลังใจเนาะ ถ้าผู้ใดคิดบ่ดีก็มาเหยียบย่ำซ้ำเติม เว้าใส่พ่อใส่แม่ ใส่ใจพ่อใจแม่ เด็กน้อยบ่แม่นว่าเฮ็ดหยังสิให้มันดีขึ้นมื้อนี้มื้ออื่นได้โลด มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ ของเฮาเป็นแบบนี้เฮาก็ต้องยอมรับเนาะ ว่าจักสิเฮ็ดหยังอยู่ในบัดนี้พี่น้อง เอานี่เอากระดาษออกมาเต็มหมดแล้ว เพิ่นสิวาดภาพ โอ้ นั่นลูกระวังตกแตกนะลูกนะ เดี๋ยวเอาแก้วมาเล่นนะ โอ้ เพิ่นเอามาขีดวงกลม แก้วมันเป็นวงกลมเด้ แล้วเพิ่นสิขีดตามปากแก้วเห็นไหม นั่นๆๆ ย่างกลางกล้อง อาบน้ำมาเด้นี่ เออ แต่ผมบ่ได้มา เอาพี่น้อง โอ้ย ลูกข่อยกวนข่อย ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง จับกล้องข่อยแล่นอ้อมเฮียนอยู่พี่น้อง แล่นอ้อมเฮียนอยู่ เอา เขาบอกว่าตอนว่า เด็กน้อยนี่ เสียงพัดลมนะเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่เปิดมันก็ฮ้อนเนาะ แดดเนาะ แดดแต่เช้าเลยมื้อนี้ เด็กน้อยนะ คันใจมันต้องค่อยเป็นค่อยไป คือข่อยว่าน่ะ การรักษาบ่แม่นปึ๊บปั๊บใจมันหายมื้อสองมื้อเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป ถึงนางสิช้ากว่าหมู่ก็บ่เป็นหยังดอก ก็อย่าเว้าใส่ใจกันแค่นั้นล่ะพี่น้อง อันที่ว่าสิขอได้บ่อยากให้เว้าให้เด็กน้อย เออ แต่ขอบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอก ก็แล้วแต่คนมันบ่มักกันเนาะพี่น้อง อันนี้ข้อยก็ห้ามบ่ได้ แต่ว่าว่าให้พ่อว่าแม่ก็แล้วแต่สิว่าโลดเนาะ เอา ข้อยยกตัวอย่างมาเว้าเนาะ ก็คือว่าข้อยสิตอบว่าเป็นหยังน้องมนต์คือปล่อยให้ลูกมานำข้อยล่ะ ก็เพราะเขาคิดว่าเป็นพ่อนี่แหละ คิดว่าเป็นพ่อ ยังไงเขาก็ต้องฮักลูกเขา สัญชาตญาณในโลกใบนี้ แม้แต่สัตว์มันก็ยังฮักลูกเนาะพี่น้อง แม้แต่หมาแต่แมวแต่งัวแต่ควายมันก็ยังฮักลูกฮักเต้ามัน คนก็คือกันนะ มีสัญชาตญาณพี่น้อง อันนี้มันบ่จำเป็นต้องไผสอนไผดอก ถ้ามาเป็นพ่อคน ถ้ามาเป็นแม่คนแล้ว สัญชาตญาณมันมีโลด ความห่วงห่วงใย ความเป็นห่วงเป็นใยมันเกิดขึ้นอัตโนมัติโลดเนาะ แต่ว่าก็ไปตามอัตภาพแต่ละครอบครัวเนาะ ผู้ใดรวยมันก็สบาย คือบ่าวเพชรนี่ก็ลำบากแหน่ อดแหน่ กินแหน่ ปะปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือว่าเป็นหยังคือยังกล้าปล่อยมานำบ่าวเพชรเนาะ แม่เขานะ อันที่สอง เรื่องกินเมื่อคืนนี้ เรื่องหวงอยู่หวงกิน ข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อบัดนี้เด้อ ลูกข่อยในการกินนี่ นางเป็นคนบ่ค่อยยากดอกพี่น้อง สิ่งที่นางอยากกินอีหลีนี่คือเพิ่นว่ากินแต่ไส้กรอก แม่น นางมักกินไส้กรอกชีส ไส้กรอกนี่ถ้าเป็นตามตลาดนัดเด้ เวลาไปย่างซื้อกินที่มันทอดอยู่ ท่านก็บ่กินเด้ บ่แม่นเขาว่า บ่แม่นเขาเว้าว่าขี้โม้ ลูกข่อยบ่กิน จะกินชีสของเซเว่นนี่พี่น้อง แต่ไส้กรอกตามท้องตลาดนี่นางก็บ่กิน บ่ว่าเห็นก็บ่ว่าสิให้เอา บ่ว่าสิสะออนพี่น้อง แต่ของเล่นสะออนอยู่ให้อยู่ คือเมื่อคืนเนี่ยเขาพาไปเซเว่นให้ของเล่นก็บ่ให้ก็ยากให้กวนพอกวน มันแพงนะ 300-400-500 ของเล่นแบบตุ๊กตาเป็นชุดแบบนั้นเลย สิเอามาสองสามอันพุ้นน่ะ เฮาก็ตามใจบ่ได้ของแนวนั้น ให้ ข้อยก็อยากอายคน ข้อยก็ต้องพาออกมาทางนอกซะก่อน แล้วก็ได้ให้เด็กน้อยเนาะ แต่เฮาก็คิดว่าเขาเป็นเด็กน้อย การตีเขาก็บ่แม่นทางออก ตีเขาแล้วก็ส่ำนั้นแหละนะ เขาบ่รู้เรื่อง ก็มีแต่ว่าตีพอประมาณ ตีพอว่าสั่งสอนเนาะ บ่แม่นทุบตีลูกเนาะ บ่แม่นแบบนั้น ตีก็คือว่า ตีพอๆ แปะๆ ให้เขารู้จักจำ ตีแบบสอนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีบ้าง คือข้อยว่าลูกข้อยคือกัน ก็เปิดเผยโลด แต่ว่าก็อยากให้พี่ให้น้องมองในแง่ที่ว่า มันน้องเขาเป็นแบบนี้ ต่อให้เฮาตีแล้ว ต่อให้ผู้เจ้าเว้าจั่งใดมันก็คันได้ดีขึ้นดอก มันก็ต้องใช้เวลา ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อ้าว วกมาเรื่องกินอีกบัดนี้ กรณีที่ว่าลูกข่อยมักกินแต่ไส้กรอก เรื่องมาม่า เพิ่นว่าถ้าน้องชอบกินเส้นมาม่า คือข่อยเว้าตอนนั้นน่ะ ทำไมจึงต้องรีบกินก่อนลูก ไม่ให้ลูกกิน เพิ่นว่า ให้เว้าให้ฟัง มาม่านี่ข่อยฟ้าว ข่อยเอาเพิ่นนั่งถ่าข่อยในรถ ก็บอกว่าลูกนั่งคอยพ่อในนี่นะ พ่อเข้าไปเซเว่นแป๊บเดียว เพราะเอาเขาไปนำบ่ได้ ก็เอาเขาไปนำนี่ก็ย้านว่าสิมาไห้อีกรอบสองน่ะ ก็เลยเอากระจกลง ให้เขาหายใจได้ ดับรถ นั่งคอยพ่อในนี้ แต่ก็ฮู้อยู่เด้ ก็นั่ง ว่าพ่อก็ไห้อยู่ ก็เลยนั่ง ข้อยเลยฟ้าวไป ข้อยเลยฟ้าวหยิบ ข้อยเห็นเป็นเส้นมาม่า ข้อยก็คือข้อยเลยหยิบเอาเลย ข้อยก็บ่ได้อ่านว่ามันเป็นสไปซี่ ว่าข้อยฟ้าว บัดมาฮอดเฮือนแล้วก็ยังมาเปิดเบิ่ง เอามันเป็นสไปซี่ แล้วทำไมตรงที่มันยังไม่ผสมของเผ็ดมันน่ะ น้ำเผ็ดมัน ทำไมไม่ให้ลูกกิน ลูกข่อยก็สิบอกจั่งซี้เด้อพี่น้อง ถ้ามาม่าธรรมดานะ ถ้าบ่เอาใส่น้ำมันก็บ่กิน ข่อยรู้ ถ้าเกิดสิมากินนี่ก็ต้องเอาเส้นมันไปหมุนใส่อันนั้น นางมักจ้ำซอส มักจ้ำซอส มักอัน ต้องจิ้มน้ำจิ้มว่าซั่นซะ ถ้าเกิดข้อยปล่อยกินปั๊บ ก็นางก็สิกินแล้วก็สิไปตุ้ยอันนั้น กินเข้าปากเผ็ดบาดนี้ก็สิไห้เลยแหละบาดนี้พี่น้อง มันเผ็ดแฮงเด้ มันบ่เผ็ดคือมาม่าบ้านเฮาเด้ คำว่าสไปซี่ มาม่าเกาหลีนะ บัดมันเผ็ดแล้วก็สิไห้ แล้วข้อยก็บ่ได้ถ่ายฮอดคลิป อันนี้มันว่ามันแพง แล้วข้อยก็บ่อยากให้กิน จุดประสงค์ข้อยนะ ที่ข้อยรีบกินฟ้าวกิน คือข้อยบ่อยากให้ลูกข้อยกิน พี่น้องต้องมองข้อยแบบนั้น บ่แม่นว่าข้อยหวงอยู่หวงกิน ถ้าซ่าลูกข้อยสิกิน พี่น้อง ข้อยบ่อยากให้เขากิน เพราะว่ามันเผ็ด เจ็บท้องเจ็บไส้เขา แล้วข้อยก็สิถ่ายคลิปบ่ได้ ถ้าลูกข้อยไห้ หมู่เจ้าคือบ่มองมุมนี้ เพราะว่าแม่มันบ่อยู่ มันอยู่ข้อยสองคน นี่ไม่ใช่คำแก้ตัว นี่คือคำพูดจากความรู้สึกนึกคิดความจริงที่พ่อเป็นห่วงลูก หมู่เจ้ายังเป็นห่วงลูกข้อยขนาดนั้น แล้วข้อยผู้เป็นพ่อแท้ๆ สิขนาดใด พี่น้องลองคิดเบิ่ง แต่คนเฮามันแสดงออกคนละแบบ ข้อยอาจจะบ่แม่นสิมาโอ้ลูกเอาใจลูก เฮ็ดออกแสดงหน้ากล้องสร้างภาพ ข้อยเฮ็ดบ่เป็น ข้อยบ่แม่นคนนิสัยแนวนั้น ข้อยเป็นลูกผู้ชายเนาะพี่น้อง ข้อยฮักก็ส่ำข้อยฮักผู้เป็นพ่อคนหนึ่งนั่นแหละ แต่ข้อยบ่มาแสดง โอ้ยลูก โอ้ยลูกโน่นนี่นั่น ข้อยก็จะกล้าเฮ็ด นั่นข้อยเฮ็ดบ่เป็น ข้อยรู้อยู่ว่าการทำหน้ากล้องแบบนั้นมันดี คนย้องคนชม ข้อยรู้ ถ้าสร้างภาพในกล้องในหยังนั้น คนสิย้องคนสิชม แต่มันได้ความจริงใจบ่ล่ะ ข้อยแสดงในความจริงใจบริสุทธิ์ ข้อยเลยคือว่าข้อยบ่อยากให้ลูกข้อยกิน ข้อยต้องรีบกิน เพราะว่ามันจะทำอันตรายให้กับเขา แล้วพี่น้องก็สังเกตสิว่าทำไมต้องกลัวน้องมานาไม่ได้กินด้วย เด็กน้อยเนี่ยไส้กรอกสองอันมันก็แปะอิ่มแล้วนะ ไส้กรอกบักใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ลูกข้อยแล้วก็นมอีก ขนมที่กองไว้ทั้งข้างอีก แล้วสังเกตไหม ถ้าเกิดดูคลิปให้จบแล้วก็เบิ่งเวลาก่อนเด้อ เดินเนาะ สังเกตบ่ ถ้าผู้เจ้าเบิ่งคลิปให้จบพี่น้อง มันสิมีข้าวกินอยู่สองกล่อง มาม่ากล่องหนึ่ง ข้อยกินข้าวกล่องหนึ่งกับมาม่า แต่ว่าตอนจบคลิปเนี่ยผู้เจ้าสังเกตดีๆ บ่ เหลืออีกข้าวอีกกล่องหนึ่งข้อยบ่ได้กินเด้ เบิ่งคลิปให้จบซะก่อน แต่ข้อยบ่ได้ให้ลูกข้อยกินออกกล้อง เพราะว่ามันย้านว่าเวลามันก็ยาว แล้วก็สิกวนโน่นนี่นั่น ข้อยก็เลยจบคลิป แล้วข้อยก็มานั่งป้อนลูกข้อยกินจนหมดนั่นน่ะ ข้าวกล่องน่ะนะ กินจนหมด เพราะว่าพอป้อนดีๆ คันบ่ได้ถ่ายกล้องเขาก็บ่อยากกวนเด้น้องมานา พอให้กินแล้วก็กิน แล้วก็กิน กินจนหมดพุ้นล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ขนมนมเนยอีก กินบ่หมด ตื่นเช้ามาก็ได้กิน ได้กินนมกินหยัง ความเป็นฮักของพ่อ บัดกลับกลายมองข้อยว่าข้อยหวงอยู่หวงกิน โน่นนี่นั่น แต่ว่าข้อยก็ขอบคุณเด้อ อันนี้ข้อยบ่ได้ด่าเด้อพี่น้อง ข้อยฮักแพงพี่น้องคือเก่า บ่ว่าคนด่าหรือคนบ่ด่าข้อยก็ฮัก อย่างน้อยเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งครอบครัวข้อย เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจ สิ่งที่เพิ่นเว้าไปก็เพราะเพิ่นเป็นห่วงลูกข้อย ข้อยเข้าใจ ขอขอบคุณหลายๆ เพิ่นยกมือไหว้พุ้นเอา ข้อยบ่บล็อกบ่ลบเพิ่นอีก เพราะว่าข้อยคิดว่าการบล็อกการลบก็มันก็บ่แม่นการดีดอก เฮาต้องยอมรับความคิดเห็นของพี่น้อง ถูกต้อง แต่กี้ข้อยบล็อกข้อยลบก็เพราะว่า มันจั่งใดล่ะ มันผ่านมาแล้ว เพิ่นก็สร้างมาคือเก่า เอาเป็นว่าข้อยก็ปล่อยเลยตามเลย ก็แล้วแต่เพิ่นสิพิมพ์บ่พิมพ์ ข้อยก็ยอมรับเอา คิดว่าแล้วการบล็อกการลบก็บ่แม่นทางออก แม่นอยู่พี่น้องว่าหลายช่องในโลกใบนี้ ข้อยเจ็บลิ้นข้อยแล้วเด้อพี่น้อง สงสัยนอนย่ำลิ้นเจ้าของ ยามนอนยามคืนนะ แบบตกหมอนตกหยังไป ไปถืกแข้วมันขบบ่ เจ็บลิ้นอีกแล้ว ก็เลยเว้าเป็นบ่ค่อยชัดเจนเด้อพี่น้อง เจ็บกกลิ้น เนาะ เขาเว้าฮอดไสล่ะพี่น้อง <laughs> มาเว้าเรื่องเจ็บกกลิ้นน่ะ มันลืมบัดว่าหั่นอีกแล้ว เอาเป็นว่าสังเกตเบิ่ง ข้าวนั่นก็ยังอีกกล่องหนึ่งเด้ พระเจ้าบ่คิด บัดว่าข้อยหวงอยู่หวงกิน ข้อยก็เหลือไว้ให้ลูกข้อยกล่องนั่น เทิงขนมนมเนยอีก โอ้ย บ่ต้องย้านนำว่านะ ขอแต่ลูกข้อยกินพี่น้องเอ้ย หลายสิ่งหลายอย่างกับข้าวเต็มหมดเลย บางคนก็ว่า แนวกินเต็มหมด ตัวเองกินคนเดียว เว้าไปล่ะพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นมองด้านเดียวเด้ อันนี้ข้อยยังแพงคือเก่าเด้อ ข้อยบ่บล็อกบ่ลบเพิ่น ข้อยเพิ่นเข้ามาพิมพ์โลด เพราะว่าข้อยก็เห็นยูทูบหลายๆ ช่องในโลกใบนี้เพิ่นก็มีด่ามีว่าคือกัน คือพี่น้องว่านั่นล่ะ แต่ของข้อยมันสิหนักกว่าหมู่ตรงที่ว่า เพิ่นด่านอกเรื่อง บ่ได้เกี่ยวกับกิน แต่ว่ามาเรื่องครอบครัวชีวิตส่วนตัวข้อยพี่น้อง เอาก็แล้วแต่พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้จะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทางฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอให้พี่น้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ร่ำรวยสุผู้สุคนครับผม บ่าวเพชรก็ขอให้กำลังใจให้กันเด้อ ครอบครัวหรรษาเฮา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ